ังเรื่องเหลือเชื่อจากคนเชิงดอยแล้วปลายป,ายปีค่ะสิ้นปีปันผลกันอนะได้กันมากน้อยแค่ไหนอะค่ะสอหยมบ้านแรกที่ทําไปเนี่ยก็เกินล้านครับต่อปีนะครับไรายได้เกินล้านครับเป็นชาวเขาครับอยู่บนดอยอยู่หลังเขาคก่อนจะมาเนี่ยก็ต้องมีการติดต่อล่วงหน้าอย่างน้อย1ปี 1> ห,หกเดือน3เดือนติดต่อล่วงหน้า7วันได้ปะ เขียนอนาคตชุมชนบนการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนเกินครึ่งที่นั่งในนี้เป็นนักวิจัยนะคะชาวบ้านทุกคนเป็นนักวิจัยเองทุกคนก็จะรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราเรื่องนี้เราต้องจัดการเรื่องนี้เราต้องกำหนดอนาคตด้วยตัวเราเองข้างหลังภาพบ้านผาหมอน เวทีสาธรารณะเสานี้ <มา S 1> เวลาใหม่13นาฬิกา<น>